ได้อะต้องต้องมาชี้แจงความจริงกระแสสังคมด้วยแล้วก็ผมไม่ได้ปรักปรำเขาแต่คุณก็ต้องไปชี้แจงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของของทั่วไปยาอันตรายคุณไม่ไม่เช็คสักนิดเหรอว่าทางคุณพ่อก็ส่งได้ไหมสั่งได้ไหมแล้วโค้ดอย่างเดียวเบอร์มือถือก็ไม่ใช่ที่เคยปฏิบัติก็ไม่เคยสั่งถูกไหม
ถูก ครับเราเป็นคู่ค้ากับบริษัทยาเหล่านี้อยู่แล้วครับแต่เป็นยาตัวอื่นนะครับ ใช่ครับ
มีเจ้าที่รู้เห็นครับ แจ้งความเลยฮะแจ้งความปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมแล้วแจ้งความ หลายๆส่วนนะดูดูว่าพี่ตำรวจว่าจะเอาข้อหาไหนบ้างต่ำกว่าสี่ด้วยครับ
ครับ
บริษัทรู้สึกจะเป็นบริษัทหนึ่งบริบริษัทสองนะฮะผู้แทนบริษัทสองแล้วคนคนประมาณสองไม่ต่ำกว่าสองคนขึ้นไป นะครับน่าจะมีเจ้าหน้าที่รู้เห็นอยู่อ่ะเพราะเพราะเรื่องนี้มันออกมาไม่ได้ครับเจ้าหน้าที่รู้เห็นอยู่ หลายหลายคนนะน่าจะหลายคนเกี่ยวข้องนะครับน่าจะมีข้าราชการบางคน รู้เห็นเป็นใจด้วยเพราะวงเงินก็แต่ละครั้งก็สิบล้านขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เลยเลยเลยมาแจ้งความหลายข้อหาก็ถึงที่สุดนะดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับเพราะคดีนี้ยอมความไม่ได้ นะครับ อาญาต่อแล้วก็คงจะมีแพ่งต่อนะครับแพ่งต่อเดี๋ยวก็ดูต่อว่า ยังไงนะครับ
ชื่อจริงนะครับนอนหนูสลิดกอไก่มอไม้กะลันครับ
ชื่อจริงชื่อนิกเลย
ครับผม
นี่ฮะ
สิบกว่าแล้วครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดสามครับ
ก็วันนี้วันนี้ยังเป็นรองรองวันนี้ยังเป็นรองอยู่เดินเดินข้างข้างขวา อาจารย์ครับ เข้าไปเลย ไปเลย
เอาเด็ด
กองปราบก็จะดำเนินการผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งบริษัทยักษ์ใหญ่สองบริษัทนะครับแล้วก็ตัวเจ้าของแท็กซี่นะครับแล้วก็ ตัวผู้ผู้ที่สั่งซื้อยาต่างๆนะครับพวกนี้เป็นพวกร่วมขบวนการบางคนบางคนนะครับเราตอนนี้เขาเขาจะหมายเรียกมานะครับหมายเรียกมาวันนี้ก็ลงประจำวันแล้วก็ดำเนินคดี
ดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างที่
เบื้อง ข้อหาปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม
ใช้เอกสารปลอม
เบื้องเบื้องต้นนะแต่ว่าคดีอื่นน่าทางทางทางพี่กองปราบก็น่าจะดำเนินการหลายข้อหาอยู่เพราะคดีคดีนี้เป็นเคสที่น่าสนใจและวงเงินไม่ต่ำกว่าร้อยล้านนะครับเคสหนึ่งเอายาอันตรายไปไม่ต่ำกว่า สิบล้านต่อครั้งนะครับที่ที่เราจับได้แค่บริษัทสองยักษ์ใหญ่ แต่ถ้าอย่างอื่นไอ้ที่เอาไปทำเคนมผงนะครับที่ดังตอนนั้นดังๆล็อตนั่นเลยที่มีคนตายเสียชีวิตนั่นแหละเอายาพวกเนี้ยเอาไปดำเนินการแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าเอาไปส่งปุ๊บก็มีมารับเลยปกติยาพวกนี้มันต้องมีสั่งแล้วก็มันจะออกนอกพื้นที่ไม่ได้มันต้องเป็น นัดวันแต่นี่นี่มันมีการมารับส่งแล้วเจ้าที่ให้ปกติก็ต้องโทรหาหมอ
ครับ
หมอใหญ่นะผมนี่ไม่มีการโทรหาเลยแล้วเบอร์ก็เป็นเบอร์ของไม่ใช่หมอใหญ่
อืม
โดยที่เอาสำเนาบัตรประชาชนไปเอาใบ ของแพทย์ไปเอกสารทั้งหมด เขาเอามาได้อย่างไรเราเนี่ยคือคือเราต้องสืบค้นแล้วก็เขาที่เขาเห็นแล้วว่าลายเซ็นคุณพ่อออกนะครับในส่วนส่วนนี้นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยโชคดีที่เกิดกับครอบครัวผมนะฮะเพราะว่าครอบครัวเราแข็งแกร่งนะครับเราเองมีประสบการณ์แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายยา เราคิดว่าน่าจะมีผู้เสียหายแบบคุณพ่อเนี่ยอีกหลายท่าน นะครับที่ถูกปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ถูกแอบอ้างครับ
แอบอ้างแปลงเอกสาร เอาไปใช้
เพราะด้วยวิชาชีพแล้วเนี่ย
เราเชื่อว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดแน่นอน
ถูกต้องครับครับ
ซึ่งซึ่งมันจะส่งผลต่อ
ต่อสังคมอย่างยิ่งเลยครับจริงๆแล้วมันต้องเกิดการปฏิวัติทั้งหมดในเรื่องของการสั่งยาการสั่งซื้อยาการตรวจสอบมาตรการต้องควบคุมมากกว่านี้ นะครับมันถึงจะไม่รั่วไหลออกไปสู่สู่สังคมได้ ยาเนี่ยมันก็มีทั้งดีถ้าใช้ในทางที่ดีมันดีจริงๆนะครับแต่ถ้ามันหลุดลงไปในไปในการที่เอาไปทำเป็นภัยเนี่ยมันก็คือยาเสพติดนะครับ ครับ
ขอเรียนถามตอนตอนนี้คุณคุณพ่ออายุเท่าไหร่เจ็ดสิบเท่าไหร่
พ่อเจ็ดสิบสามแล้วครับ
เจ็ดสามแล้วท่านยังยังตรวจยังอะไรอยู่ไหม
ออกตรวจอยู่ทุกวันพุธครับที่โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลอะไรเอ่ยตอนนี้
โรงพยาบาลตำรวจครับ
โรงพยาบาลตำรวจอ๋อ
ครับผมเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
เป็นแพทย์ใหญ่รองรองแพทย์ใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
เออ
ครับทุกวันพุธและพฤหัสครับเคยเป็นผอแพทย์ที่โรงพยาบาลเดชาครับ
อ๋อ
ภาพแข็งแรงครับ
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ